วิธีแก้แผงซันรูฟตันนะครับ นี่ครับ เปิดมาจะเห็นคลิปตัวนี้นะครับ ให้แกะออก อ่า พอ พอแงะออกมาแล้วนะครับ นี่เราจะเห็นรูตรงนี้ มีหนึ่งช่อง ให้เอามือล้วงเข้าไป เอามือล้วงเข้าไป แล้วเราจะเจอเนี่ยนะครับ หัว ตรงรูระบายน้ำ ไอ้ตรงนี้แหละครับ ที่มันชอบตันเนาะ เนี่ย ดึงออกมาได้เลยครับ นี่ หัวจะเป็นอย่างนี้ อ่า มันชอบตัน นี่เห็นไหม เศษเต็มเลย อันนี้คือผม อ่า เจาะรูเพิ่มละ เนี่ยเห็นไหม ไม่ยากครับ ทำเองได้ เอามีดกรีด เปิดขยายรู อันนี้เศษเต็มเลย เห็นไหม เอาไปล้างล้างล้างแล้วเราก็จับยัดเข้าที่เดิม แค่นี้ครับ ง่ายๆ ทำเองได้ ไม่ยุ่งยาก